เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
สัมภาระ
จะได้โชว์เครื่องบินถูกต้อง
ขึ้นปฏิบัติแนวปฏิบัติของจริง
ของจริง
เพื่อความปลอดภัย
โซนน่าจะของเต็มเพราะเป็นของแอร์กับ เก็บของ
เพราะว่ามันเขามันขึ้น
ฝึกฝนให้นักศึกษาคิดเป็น ทำเป็น มีจิตสาธารณะ
เชี่ยวชาญภาษา พัฒนาธุรกิจ และแนวคิดนวัตกรรม โดยใช้ Learning Space ในเมืองเป็นแหล่งเรียนรู้ ในฐานะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวและน่าอยู่ระดับโลก เชียง
เกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยจำนวนนักศึกษามากกว่า หนึ่งพัน คน และนักศึกษาต่างชาติจากหลากหลายประเทศทั่วโลก
และนี่คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่าง And this is what we do.
ไม่เอาทีหลังก็ได้
จะขึ้นไปชั้นเก้าอันนี้
มือ
ในประเทศและต่างประเทศ และนักศึกษาต่างชาติเน้นการฝึกปฏิบัติ นักศึกษาจะสามารถสื่อสารได้ดีเผชิญหน้ากับโลกที่กว้างขึ้นกว่าเดิม Aviation Business Management ที่วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เรามุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษา และคุณภาพชีวิตของนักศึกษาให้มีทักษะทางวิชาการ และทักษะการใช้ชีวิตพร้อมสู่ยุคดิจิทัล
ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ
เรามีหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่นอกเหนือจากการเรียนรู้ในวิทยาลัย
สิ่งนั้นคือโอกาสที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้บนพื้นที่แห่งความหลากหลาย
และให้นักศึกษาได้แสดง
ให้ก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง不停地进步发展
เพื่อผลักดันสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนในวิทยาลัย
No matter who you are or where you are from, everyone will receive the best and be ready to pass on those things to society.
มุ่งมั่นก้าวหน้าพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ
No boundaries. No stereotypes.
No rules. Show the world who we are.
For conclusion, the reason why we stand here is not just to create graduates, but to create global citizen generation as well.
สวัสดีทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญครับ สวัสดีครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย ปีนี้เราจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะพัฒนาคุณภาพไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดูภาพกันก่อนว่าในการจัดงานต่อไปเดี๋ยวทางท่าน คณะผู้บริหารแล้วก็ทางต่างๆเนี่ยที่จะมาคุยเนี่ย เราพูดถึงเรื่องอะไร แล้วก็แรงบันดาลใจและ F R Impact ที่เด็กๆได้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรารับชมในส่วนของ วี ที อาร์ ที่ เราได้บันทึกไว้สำหรับการจัดครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ กัปตันก็ได้
Professor ได้ถามว่ามหาลัยจะได้อะไร นักศึกษาเราจะได้อะไร ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางท่านประธานและก็คณะกรรมการ นะครับในกิจกรรมเพื่อแบ่งปันนะครับซึ่งผมเองมีความเชื่อเป็นการเป็นมหาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ดูแลรับผิดชอบสองจังหวัดนะครับ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้โอกาสทางการศึกษากับ บุคคลทุกระดับนะครับ ซึ่ง ประกาศนียบัตรวิชาชีพครูนะครับปริญญาโทและปริญญาเอก ในขณะนี้มีหลักสูตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง หลักสูตรนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาอยู่ประมาณรวมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้โอกาสกับนักศึกษาของเรา นะครับ ก็เป็นโอกาสที่หลายท่านผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีครับว่าอะไรของเราเนี่ยก็จะไปส่งเสริมสนับสนุน เด็กนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะมีโอกาสที่ต้องการความช่วยเหลือค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเหล่านี้เนี่ย ที่นักศึกษาเราจะได้รับจากทาง ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นโอกาสในการสร้างประโยชน์สร้างอนาคตให้กับนักศึกษาของเรา และผมเชื่อว่านักศึกษาเราเนี่ย ก็จะได้ซึมซับเอาสิ่งดีๆที่ท่านได้ทำให้กับพวกนักศึกษา เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคต ผมเชื่อว่า
ว่าคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พวกผมก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนโอกาสให้กับน้องๆนักศึกษา แล้วก็รวมถึงมหาวิทยาลัยด้วย นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ยังดึงศักยภาพของ น้องๆในคณะต่างๆเนี่ยออกมาให้ ให้บุคคลภายนอกได้เห็นโดยเฉพาะภาคเอกชน เมื่อสักครู่พี่ๆเข้ามาพี่ๆได้เห็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่มต่างๆนี่คือฝีมือของน้องๆนักศึกษาในสถานที่แห่งนี้วันนี้เราได้มานั่งแถลงข่าวบนเครื่องบินนะครับจำลองก็เป็นศักยภาพตัวหนึ่งของมหาวิทยาลัยที่อยากให้บุคคลภายนอกได้รับรู้นะครับงาน Dinner Talk ที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยมีตัวเลขที่ผมต้องการที่จะฝากพี่ๆแจ้งให้พี่ๆได้ทราบสักเล็กน้อยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีการจัดงาน Dinner Talk ปี สองพัน สองสามเนี่ยนะครับเรามีรายได้อยู่ทั้งหมดที่ เจ็ดแสนกับห้าพัน กว่าบาท ซึ่งเงินพวกนั้นน่ะเราก็เอามาสำหรับในการช่วยเหลือน้องๆนักศึกษาตามสิ่งที่น้องๆนักศึกษาเขาร้องขอมานะภาพซึ่งเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาอยู่แล้วเนี่ยรายได้ไม่หักนะครับแล้วก็มีรายได้จากการขายผลงานของน้องๆนักศึกษาที่เป็นน้องๆชนเผ่าต้องบอกว่าราชภัฏศึกษาที่เป็นคนท้องถิ่นคนในพื้นที่ราบนะครับเราถือว่าเป็นบัณฑิตของราชภัฏทั้งนั้นโอกาสพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่ราชภัฏพยายามหาให้กับน้องๆและทางคณะกรรมการส่งเสริมเองก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในปีที่แล้วเนี่ยสินค้าที่เป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาชนเผ่าเนี่ยขายไปได้ถึง ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กว่าบาท
เอาเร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 าคุยกันในกลุ่มของคณะกรรมการว่าเราอยากเห็นเด็กๆจากราชภัฏเนี่ยออกไปแสดงผลงานนอกรั้วมหาวิทยาลัยบ้างนะครับตรงนี้พอพอเด็กๆออกไปปุ๊บเห็นผลลัพธ์ยังไงบ้างครับที่เกิดขึ้นกับเด็กๆครับ
ขอบคุณพิธีกรครับจากงานปีที่แล้วเนี่ยเรามีการนำวงดนตรีที่เป็นน้องๆของราชภัฏเองก็ไปเล่นดนตรีขับกล่อมให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงาน Dinner Talk นะครับเห็นว่าคิวทองกันทั้งนั้นเลยทั้งน้องๆที่ทำเครื่องดื่มน้องๆที่ทำเล่นดนตรีมีภาคเอกชนเนี่ยจองน้องๆเนี่ยไปร่วมงานอยู่ตลอดเวลาสิ่งพวกนี้มาให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้ได้รับชมได้ชิมอีกอย่างไร
เป็นสีอะไรรสชาติยังไงนะครับเตรียมพร้อมงานครั้งนี้มากเดี๋ยวต้องไปถามในต่อไปนะครับตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
รุ่นทรัพย์สินโสภานะคะ ทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าคุณท็อปเป็นใคร แล้วก็มีความรู้ความสามารถมากนะคะ ก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงที่มีความรู้ความสามารถทั้งทางด้านการเงิน เรื่องของบล็อกเชน เทคโนโลยีต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อัปเดตเกี่ยวกับเศรษฐกิจหรือสิ่งใหม่ๆในโลกของเรานะคะ ความพิเศษทุกคนทราบอยู่แล้วว่าโลกของเรามีความท้าทายเกิดขึ้นมากมายนะคะ แล้วก็พูดในบริบทของเราชาวเชียงใหม่นะคะ สิ่งที่แตกต่างจากครั้งอื่นๆ หรือว่าการฟังคุณท็อปในที่ต่างๆ หรือสื่อต่างๆ ก็คือว่าเราได้ฟังคุณท็อปแบบ Exclusive ในห้องติดถ้าแอนกับพี่ต้อมฟังก็คงไม่ได้ถามใน
เสร็จ ครับ จริงๆ
YouTube networking กันได้ มาพบปะกับน้องๆนักศึกษาได้ ก็เป็นทั้งการที่เราได้รับความรู้ใหม่ๆ
ครับ
อัปเดตความรู้ล่าสุดที่คุณท็อปจะไป
ใช่
เมื่อเร็วๆนี้แกก็เพิ่งไปสิงคโปร์มานะคะ
ใช่
ก็มีความรู้ใหม่ๆมา เราก็จะอัปเดตที่สุดในวันนั้นนะคะ ว่าแกมีอะไรมาแชร์บ้าง และที่สำคัญคือเราก็เป็นการให้โอกาส
ถูกต้อง
น้องๆในงานด้วยค่ะ
ครับถือว่าเราอาจจะมีมีความนั่นคือหนึ่งในเหตุผลว่าทำไมเราเลือกสถานที่อย่างนี้มันเหมือนเครื่องบินนะครับท่านขึ้นไปแล้วมันอาจจะมีไปเจอ กลุ่มเมฆบ้างเจอความกดอากาศบ้างต่างๆแต่ในที่สุดก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยกันแต่วันนี้เราจะไปฟังว่าในส่วนของการที่เราจะไปจุดหมายปลายทางนั้นอนาคตมันคืออะไรยังไงบ้างนะครับทิศทางหรือวิสัยทัศน์ของคนที่จะนำการบินเราไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะนี่ครับเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับนอกจากทั้งส่วนของ
ใช่ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่เดินเข้างานมาน้องๆก็จะเป็นคนมีน้องๆในนักศึกษาของเราก็จะมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นงานจนถึงท้ายงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดนตรี
อืม ครับ อืม ครับ
เครื่องดื่มที่ท่านประธานว่านะคะ
ครับ
อาหารทานเล่นโชว์ต่างๆก็จะมีโชว์นะคะที่เตรียมเอาไว้ก็จะเป็นหนึ่งศตวรรษแห่งศรัทธานบบูชาคเนสายะนะคะอันที่สองก็จะเป็น
อืม อืม โอ้
Iconic Blooming นะคะอันนี้ก็เป็นโชว์จากนักศึกษาของเรานั่นเองก็จะเห็นได้ว่าในครั้งนี้นะคะก็เป็นการให้โอกาสน้องๆด้วยนะคะได้แสดงความสามารถแล้วก็แสดงศักยภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราแต่ในส่วนของสถานที่ขออนุญาตนะคะมี
อืม ครับ อืม
กำลังสำคัญของเราก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการส่งเสริมของเรานะคะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปสถานที่ท่านจะดีไซน์มาโดยเฉพาะเลยว่าเป็นเครื่องดื่มสำหรับ Dinner Talk ครั้งนี้เท่ากับว่าท่านที่มาครั้งนี้จะได้ดื่มเครื่องดื่มที่เป็นลักษณะของ signature เฉพาะของการมางาน Dinner Talk ครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนั้นในส่วนของอาหารต่างๆเราจัดเป็นธีมมาเลยครับเพราะว่าวิชาคหกรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็ใช่ย่อยนะครับฝีมือดีพอสมควรเลยนะครับครั้งที่แล้วนี่
เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอยู่นิมมานเชียงใหม่ห้อง ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม เนี่ยเราเหมาหมดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเราเปลี่ยนละ
อืม ครับ
เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆปีหน้าก็จะเปลี่ยนปีต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆปีนี้เราจัดที่โรงแรม
อ่า
Marriott เชียงใหม่ นะครับเป็นโรงแรม แบรนด์ใหญ่นะครับอยู่ใจกลางเมืองนะครับนี้นะครับเดือนหน้าเพราะฉะนั้น ที่โรงแรม Marriott เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่ทางคณะกรรมการทุกท่านได้คัดสรรแล้วว่าปีนี้เราจะจัดที่
ครับ
Marriott ซึ่งมีที่จอดรถเพียงพอนะครับเรา คิดว่าปีนี้เนี่ยจะมีผู้ที่สนใจรับฟัง นะครับเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราจัดสองร้อย
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ปีนี้สองสี่ศูนย์
สองร้อยสี่สิบที่นั่ง
ไม่ได้ไม่ได้งวดที่จะถึงนะนะที่จะบรรจุได้มากกว่าทาง
<laughs> ครับ
สำหรับน้องๆนักศึกษาที่จะ ได้ทุนเหล่านี้ไปใช้ในการ
ครับ
ดำรงชีพใช้เป็นการศึกษาหรืออื่นๆไปแล้วบางส่วนเช่นทุกท่านที่เข้ามาเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าจะมีในเรื่องของรูปภาพ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งรูปภาพเหล่านั้นเนี่ยเป็นฝีมือของน้องๆนักศึกษาที่เป็นผลงานจบของน้องๆเขานะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเราจัดไว้ห้องหนึ่งเลยจริงๆนะหนึ่งห้องจริงๆเนี่ยเราก็จะมีรูปภาพของน้องๆนักศึกษาเนี่ยไปโชว์แล้วก็ผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะไปซื้อได้ราคาไม่สูงนะครับราคาไม่สูงก็ปีที่แล้วก็ตั้งต้นพันห้าพันแปด
อืม ครับ เด็กๆเข้าไป
สองพันอย่างเงี้ยเด็กๆเด็กๆบอกว่าโอ้ทำไมตั้งราคาแบบว่าสวยงามจังเลยลูกบอกอุ้ยแค่นี้ก็ก็หรูราคา
เข้ากระเป๋าเต็มๆ เด็กตื่นเต้นกันมาก
เออแค่นี้ก็หรูแล้วค่ะแต่ปีนี้ผลงานออกมาเยอะนะฮะแล้ว
ขอขอย้อนกลับมานิดนึงครับพี่ปองครับ
นะ
ชิ้นหนึ่งที่ที่ทาง นักศึกษาที่เป็นชนเตสถานการณ์ในการประยุกต์ใช้
ได้ยินว่าเป็นคอลเลกชันเลยครับอาจารย์โอ้โห
อ่าเป็นคอลเลคชันของของชนเผ่านะครับ ซึ่งก็ปีที่แล้วก็จะเป็นต่างหูเป็นสร้อยคอเป็นอะไรต่างๆของของชาติพันธุ์ที่เขา
อือฮึอือฮึ ครับ
เป็นเป็นชาติพันธุ์นั้นอยู่นะครับก็ทำสิ่งที่เขาสัมผัสมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
นี่นะครับ จองได้นะครับ
ให้
น่าสนใจมากขึ้น
น่าสนใจมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็สามารถเงินทั้งหมดที่ซื้อภาพกับประมูลภาพจะโอนเข้าไปที่กองทุนช่วยเหลือนักศึกษานะครับ แล้วก็
อืม
คืนให้กับนักศึกษาคนนั้นไปนะครับ ก็ก็จะเป็นการ
มีชุดเพิ่มเลยนะครับ
ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วทางผู้มีการด้านชนเผ่า <laughs> อันนี้เป็นเป็นเผ่ากะเหรี่ยงนะครับ ก็ก็นักศึกษาก็พยายามที่จะทำเพื่อให้อยู่ในกระแส แล้วก็พยายามประยุกต์ ศิลปวัฒนธรรมของเขานะครับ ออกมาสู่สายตาสู่ทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ในส่วนของนักศึกษาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเขาได้ออกไปสู่โลกภายนอกด้วยนักศึกษาที่ไม่เคยได้ไปอยู่ตามโรงแรมอะไรต่างๆ
ครับ
ไม่เคยได้ ได้สัมผัสกับวิธีการทำงานของภาคธุรกิจวิธีคิดของเอกชนว่าเขาคิดกันยังไงวันนั้นเขาก็จะได้สัมผัสไปด้วย
ครับ
พร้อมๆกับพวกเราทุกคนที่เข้าไปอยู่ในที่แห่งนั้นนะครับ
ครับ
ได้อยู่ในบรรยากาศเดียวกัน ทุกคนได้ประโยชน์ทุกคนมีความสุขที่จะ
ครับ
ร่วมกันทำกิจกรรมนี้นะครับสำหรับนักศึกษาของราชภัฏเชียงใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับ ก็ขอบคุณท่านประธาน
อยากอยากจะขอให้ สำหรับวันนี้ผม คิดว่าข้อมูลค่อนข้างครบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีในส่วนตรงไหนนะครับอยากติดต่อเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลที่เราจะแจกให้กับทุกท่านในส่วนของแถลงข่าว มีอยู่นะครับตอนนี้มีคำถามอะไรไหมครับขอเรียนเชิญครับตกลงราคาที่เท่าไหร่ตอนนี้
สามพันกับสามพันห้าค่ะ
สามพันกับสามพันห้านะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่นะโอเคครับผมในตอนนี้ถ้าเกิดห้าห้าห้าจาน full course หมดเลยรวมถึงขนมของหวานด้วยนะครับ
ใช่ ค็อกเทลแล้วก็เอ่อค็อกเทลม็อกเทล free flow แอลกอฮอล์ทั้งหมดค่ะ
ครับ เชิญครับส่วนครับส่วนแรกก็จะเป็นของผลงานทั่วไปแล้วก็ที่ที่เราคัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่แสดงไว้ขึ้นประมูลโดย เงินที่ได้หมดเนี่ยก็จะเป็นหลังจากค่าใช้จ่ายจะเป็นกองเข้าสู่กองทุนเพื่อจะเป็นทุนสนับสนุนการศึกษาของน้องๆครับ
ของที่จะประมูลเนี่ยแน่นอนละสามชิ้นแต่เอ่อเริ่มต้นเนี่ยมันต้องขึ้นหลักหลักหมื่นอยู่แล้วนะฮะหลักหมื่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าของบางชิ้นที่น้องๆเขาทำสำหรับจบในเรื่องของวิทยานิพนธ์การทำงานของเขาเนี่ย มันก็อาจจะมีราคาตั้งแต่ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน
ใช่ครับ
แล้วของที่ระลึกต่างๆเนี่ยซึ่งเป็นภาพที่สวยงามหรือเป็นการทำ handmade ที่สวยงามเนี่ยจริงๆปีแล้วเริ่มต้นตั้งแต่ร้อยสองร้อยเนาะ
ครับ
ของชนเผ่าที่เราขึ้นมาร้อยห้าสิบ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอย่างเงี้ยครับซึ่ง มันไม่ได้แพงไปเลยนะครับเพียงแต่ว่า มันมีตั้งแต่ราคาที่เราจับต้องได้จนถึงราคาที่ผู้ใจบุญทุกท่านที่จะสนับสนุนในเรื่องของช่วยในเรื่องของกิจกรรมนักศึกษา
เรียกได้ว่าสามารถแค่ท่านประชาสัมพันธ์งานนี้ให้กับเพื่อนๆที่รู้จักนะครับก็ถือเป็นการช่วยน้องๆระดับหนึ่งละ
ใช่ฮะ
ยิ่งท่านเอาพาตัวเองเข้าไปในงานก็จะยิ่งช่วยไปใหญ่นะครับแล้วการสนับสนุนผลงานของน้องๆจะยิ่งทำให้น้องๆรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ช่วยต่อไปใช่แล้วครับ
ใช่ครับ และมีกำลังใจ และเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองว่าสิ่งที่ที่ทำออกมาแล้วนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะเป็นลักษณะของการทำธุรกิจได้ในอนาคตของน้องๆสามารถขายได้
ถูกต้องครับ ครับ โอเค
นะฮะ
เนาะว่าเขามีผลงานอยู่หรือเปล่านะครับครับถ้าเกิดมีก็เดี๋ยวปรึกษาอาจารย์เขาว่าเขาจะนำไปที่งานหรือเปล่านะครับครับ
ประดิษฐานอยู่ที่ที่หน้าตึกกันนะฮะและทีนี้องค์นี้เป็นองค์ที่หมายเลข หนึ่งร้อยใช่ไหมเราทำแค่ร้อยองค์นะครับสิบเก้านะครับ
วันนี้อัญเชิญท่านมาตั้งแสดงด้วยข้างหน้า
อ่าด้านหน้านะครับเป็นงานศิลปะที่
นะฮะ ครับ
ร้อยปี
ใช่ครับ
มีร้อยองค์แต่องค์ที่จะได้คือหมายเลขเก้าสิบ
อืม
เก้า
Limited Edition มาก
ซึ่งซึ่งเป็น limited edition จริงๆ
ใช่ครับ
คือช่วยช่วยโปรโมทให้มันมีอ่าเปิดหลบทางให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ได้เพียงแค่เป็น
นะคือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรามีสอง
แคมปัส
สองแคมปัสนะครับก็คือที่เวียงบัวกับที่สลวง
ครับ
นะครับอันนี้ฝากพี่ๆสื่อด้วยแล้วก็จริงๆอ่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยมันมีหลากหลายโปรแกรมสำหรับผู้ที่สนใจเหมือนที่ท่าน
ครับ
อธิการเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาเลยเราเปิดพร้อมนะอันนี้อยากจะบอกพวกพี่ๆสื่อทุกท่านช่วยช่วยโปรโมทมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเราด้วยนะครับว่า
ครับ ครับ ครับ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่อยากจะรู้เรื่องเกษตรวิชาการอินทรีย์นู่นนี่นั่นสารพัดพันเรื่องล้านเรื่องในโลกนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เรามีหมดครับเรามีหมด
ครับ
นะฮะเอกงานวิจัยของเราไม่ได้ขึ้นหิ้งแต่งานวิจัยของเราเป็นงานขึ้นห้างใช้ได้จริงนะครับเราอยากจะไปต่อยอดอะไรเนี่ยก็มาหาเรานะครับในเรื่องต่างๆนี้อยากจะฝากพี่ๆสื่อนะครับช่วยโปรโมทด้วย
ครับ ขออีกสักคำถามหนึ่งครับ
เชียงใหม่ทุกท่านทราบดีก็เป็น สถาบันการศึกษาเก่าแก่ เข้าใจว่าเก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ เก่าแก่กว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆนะครับเก่าแก่กว่า สถาบันอุดมศึกษาในระดับปริญญาตรีทั้งหลายนะครับเราเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อย ครูมาเรื่อยๆครับและเข้าใจว่าท่านสื่อมวลชนที่ถามก็น่าจะจบทางสายครูมาด้วยนะถ้าจบจากวิทยาลัยครูนะฮะ ที่ร้อยแล้วเข้าปีที่หนึ่งร้อยและที่สำคัญก็คือยังคงอยู่ตลอดไปนะครับเรื่องของการผลิตครู
อืม
วิสัยทัศน์อันแรกที่เราจะนำเสนอต่อไปในอนาคตก็คือเราจะผลิตครูที่ดีมีคุณภาพ ให้ทันสมัยสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกภายใต้บริบทของความเป็นคนทางตะวันออกเป็น เป็นคนไทยนะครับเราจะไม่ได้ยึดติดกับแนวคิดของฝรั่งเราก็จะพยายามใช้ภูมิปัญญาไทยในการผลิตครูของเราซึ่ง ผมเองเนี่ย เชื่อว่า โลกปัจจุบันเด็กปัจจุบันเนี่ยเรื่องของคุณภาพของคนเนี่ยชักจะเริ่มลดน้อยถอยลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมวินัยความรับผิดชอบเนี่ยอันนี้เราจะมุ่งพัฒนาส่งเสริมให้ครูเราเนี่ยเป็นคนที่ไปปลูกฝังในเรื่องเหล่านี้ให้กับนัก นักนักเรียนของเขาในอนาคตโดยเฉพาะยิ่งเรื่องความกตัญญูรู้คุณอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเรื่องที่สำคัญ ประการที่สองนะครับมันหนีไม่พ้นนะที่เราอยากจะทำก็คือ วิสัยทัศน์อันนี้อาจจะเอามาตรฐานตัวผมเป็นหลักนะ ผมเริ่มแก่แล้วฮะ แล้วก็อยู่กับคนแก่ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคนที่จะอยู่ดีกินดีเนี่ยสุขภาพต้องดีฮะ เพราะฉะนั้นนอกจากเราดูเรื่องการศึกษาซึ่งเรื่องที่สำคัญแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องทางสายสุขภาพเพราะฉะนั้นคนใน พื้นที่เขตความรับผิดชอบของเราเราก็จะทำให้คนของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี นะครับสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดีอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำต่อไปในอนาคตก็คือจะจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมเรื่องของทางด้านสุขภาพให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลในภายใต้แนวคิดที่เรามีอยู่สองอย่างคือหนึ่ง ต่อไปใน เก้าที่หนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มต้นของการเป็นมหาวิทยาลัยดิจิทัล นะครับประการที่สองก็คือเราจะสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับผู้เรียนทุกคนทุกวัยทุกระดับอย่างที่ท่าน สมฤทธิ์จะไป นะเราก็อยากจะจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กเล็กๆที่เราทำในขณะนี้เพราะเรามีการเรียนการสอนตั้งแต่เด็กเตรียมเตรียมอนุบาล ไปจนถึงปริญญาเอก นะครับซึ่งเป็นการศึกษาในระบบ เราเองก็อยากจะจัดการศึกษาให้กับคนนอกระบบด้วย อย่างที่ ท่านกรรมการส่งเสริมได้พูดเมื่อกี้ว่าเราเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะที่สนใจอยากจะเรียน เรามีผลงานการวิจัยเยอะแยะมากมายนะครับที่เราพร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับท้องถิ่นชุมชนเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาตนเองสร้างรายได้ให้กับตนเอง ตัวอย่างองค์พระพิฆเนศที่ที่หลายท่านได้พูดเมื่อกี้คือนั่นเป็นผลงานวิจัยอันหนึ่ง นะครับเป็นผลงานวิจัยที่เป็นการทำพระพุทธรูปที่ จากกลีบเกสรดอกไม้นะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาของคนไทยใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเราได้เผยแพร่ผลงานวิจัยออกไป มีคนมาต่อยอดหรือคนมาเรียนรู้ มหาวิทยาลัยเราก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ก็คือก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวครับขอบคุณครับ
ใครยังไม่ได้
For takeoff and landing, please adjust the hold up.
Cabin air pressure is controlled through
Please
Sarah.